เล็กนครปฐมอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ขำๆให้ตามหากันดู หมันไส้ไอเรือนบุญหลวงเนี่ยทุบศาลทิ้งไว้ยกศาลหนีไปแล้ว สร้างทับที่แม่งไปงั้นแหละ มีอะไรให้หากันขำๆเคยดูหนัง12ลิงมนุษย์ยูล้างโลกหรือเปล่า12ลิงมนุษย์ยูล้างโลก แล้วเคยดูหนังเรื่องไซอิ๋วไหมเฮงเจียชอบพูดว่าในลิงบรรดาทั้งหมด12ตัว ข้าคือพี่ใหญ่เป็นยังไง เขาชอบพูดคำนี้แหละนั่นแหละ พวกเขามาจากจักรวาลอื่น ผมนับได้แค่3เอง หายไป 7-8 คนน่ะไม่รู้อยู่ไหนหนุมานน่าจะเป็นคนที่3เป็นลิงลม เฮงเจียเป็นพี่ใหญ่ฝีมือแก่กล้าเป็นคนที่1แล้วก็มีหมัดวานอนอ่ะ หมัดวานอนน่าจะคนที่8ฝีมือ สู้ใครไม่ได้ถ้าไม่อยู่ในป่า ลองหาดูครับใครมีตำนานนี้หากันเล่นๆโดยเล็กนครปฐม เริ่มบ้าเริ่มบอ พูดอะไรเรื่อยเปื่อยใครได้ข้อมูลอะไรโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์วิดีโอผม หาไว้ขำๆมันมีลิงไฟด้วย ในสมัยที่เฮ่งเจียยังรับใช้พระถังซัมจั๋งมีลิงไฟออกมาสู้ จริงๆแล้วเป็นพี่น้องกันหมดนะแต่เขาให้มาฆ่ากันเองกวนส้นตีนมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ลง YouTube นะครับนี่ก่อนเข้าสงกรานต์เมษา 2560 ไม่รู้จะตามครบกันวันไหน12ลิง ลิงตัวสุดท้ายถนัดวิทยาศาสตร์ ปล่อยเชื้อ แต่แม่งฝีมือหมาไม่แดกหรอกไอ้สัส โม้ซะเก่ง ลองตามหาลิงทั้ง12ตัว มันอยู่บนโลกใบนี้หมดแล้ว มันไปถล่มจักรวาลอื่นมาเฮงเจียเป็นพี่ใหญ่ลองหากันดูครับอีก 7-8 คนที่หายไปคือใคร เดี๋ยวจะได้หนังเรื่องใหม่มาดูกันอีกให้ไทยขายลิขสิทธิ์ไปให้อเมริกาสร้างดีกว่าเขาสร้างหนังมันกว่าเยอะ คนไทยสร้างหนังไม่ค่อยมัน โอเคแค่นี้ครับ